มาค่ะพี่น้องจะเกิดอะไรขึ้นนะคะสำหรับสื่อข่าวสื่อดังค่ะพี่น้องได้มีการนำเสนอข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนี่แหละค่ะพี่น้องนะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งนะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดังสื่อดังเนาะพี่น้องเนาะที่ FC แฟนคลับหลายคนจะว่ารู้จักดีอย่างแน่นอนเพราะว่าก็ได้มีการนำเสนอข่าวเกี่ยวกับแวดวงการหมอร้องหมอลำซะเป็นส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็โดยเฉพาะข่าวน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ข่าวเกี่ยวกับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งนี่เพิ่นก็มักแบบเฮ็ดข่าวอยู่ตลอดวันเถาะเฮ็ดแบบเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะกันข่าวผู้ใดที่แบบมีกระแสคณะหมอลำอันคณะหมอลำคณะไหนที่มีกระแสเพิ่นก็ได้มีการเอามาเฮ็ดเพื่อสู่คณะนั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะเอาในล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าสำหรับโพสต์นี้นะคะโดนใจ FC น้องอุ๋งอิ๋งบักคักเลยค่ะพี่น้องเพราะว่านะคะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้มีการบอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือสุดยอดนักแสดงนำวันเถาะนะคะเว้าถึงกับขนาดที่ว่าอุ๋งอิ๋งคือสุดยอดนักแสดงนำพุ้นเด้นะคะคำว่านักแสดงนำนี่มันบ่แม่นธรรมดาเด้ค่ะพี่น้อง มันบ่แม่นธรรมดาแสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็น ตัวหลักต้องเป็นตัวเด่นในหนังเรื่องนี้ นะคะแล้วก็ถือว่า นักแสดงท่านนี้ แบบก็สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ ถือว่าการันตีรายได้ก็เลยก็ว่าได้ถือว่าการันตีรายได้ของภาพยนตร์เรื่องนี้เลยก็ว่าได้ เพราะว่าหนังนี่ เนาะพี่น้องเนาะหนังเรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งว่า FC แฟนคลับหลายคนก็อยากมาเบิ่งนะคะเพราะผู้นั้นเพราะผู้นี้นะคะโดยเฉพาะนักแสดงนำนี่คันได้ขึ้นชื่อว่านักแสดงนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะก็ต้องมี FC แฟนคลับนะคะต้องมี FC แฟนคลับหลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วสำหรับ นักแสดงนำนี่นะคะเรียกได้ว่า สิเป็นคนที่แบบเฮ็ดรายได้ได้ส่ำใดประมาณนี้แหมนะคะก็นี่ล่ะต้องมารอเบิ่งวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละครับพี่น้องนะสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้มีการนำเสนอข่าวแบบนี้เพิ่นก็บอกว่าอัปเดตรัวๆต่อเนื่องนะคะภาพยนตร์แห่งปีคายอ้อโดยหนุ่มโจยมนิลสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทุ่มทุน25 ล้านสร้างหนังคุณภาพเพื่อวงการหมอลำให้พี่น้องคนอีสานและก็แฟนๆทุกๆภาคได้ชมล่าสุดหนุ่มโจนำทีมมืออาชีพไทย MV เพลงคายอ้อบรรเลงโดยวงดนตรีออเคสตราผสานวงดนตรีอีสาน นักดนตรีเกือบครึ่งร้อยที่โรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้สุดยอดนักแสดงนำน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ออมแอมเพชรบ้านแพงออฟสุรพลร่วมแสดง MV คายอ้อเรียกได้ว่าเสื้อผ้าหน้าผมหมอลำสาวสอง อสวยสง่านะคะอ๋อสองอก็คืออุ๋งอิ๋งกับออมแอมค่ะพี่น้องออร่าพุ่งมากๆ ในขณะที่ออฟสุรพลก็หล่อแรงสุดๆ ขอบพระคุณชุดสวยๆ ถ่าย MV คายอ้อ จากจิราสตูดิโอนะคะแคปชั่นจากหนุ่มโจยมนินทร์ออมแอมบอกว่าลุคถ่าย MV คายอ้อ ดูแลโดยคุณพิชชาพิมพ์นะคะชัยสุรี ขอบคุณชุดสวยๆ จากครูบี้นะคะจำฉันให้ดีอีแหววนะคะคายอ้อ เลิกกองแล้วกลับไปพักผ่อนกันงับ แฟนๆ รอชมความอลังการ MV เพลงคายอ้อ 17 มิถุนายนนี้และชมภาพยนตร์คายอ้อ 17 กรกฎาคมในโรงทั่วประเทศเด้อวานซานนะคะนี่ค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นกะได้มีการนำเสนอข่าวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะซึ่งก็ถือว่าเป็นสิว่าจั่งใดนะเป็นอีกหนึ่งข่าวนะคะที่เรียกได้ว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะก็ต่างให้ความสนใจอย่างมากเลยวันเถาะนะคะยิ่งเฉพาะจุดจุดหนึ่งที่ในฝั่งของทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นได้บอกว่า ได้สุดยอดนักแสดงนำเนี่ยก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาร่วมถ่าย MV เนาะพี่น้องเนาะหนังคายอ้อวันเถาะนะคะซึ่งจากที่ FC แฟนคลับหลายคนพากันได้ทราบดีเนาะพี่น้องเนาะการที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะน้องได้แบบไปเล่นหนังนะคะไปเล่นหนังบ่ว่าสิเป็นหนังอิหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นนี่ล่ะสำหรับหนังคายอ้อนะคะสำหรับหนังคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะ FC แฟนคลับหลายคนก็พากันการันตีล่วงหน้าแล้วนะคะว่าหนังเรื่องนี้นี่แน่นอนว่าได้พันล้านอย่างแน่นอนคันบ่ได้นี่ก็เกือบๆได้ละไปนะคะอย่าง <coughs> บ่ได้ก็อาจจะได้500ล้าน อันนี้คือ FC แฟนคลับหลายคนการันตีนะคะเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงละเด้นะคะแล้วก็สำหรับ MV คือกันค่ะพี่น้องนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนก็ตามนะคะที่มีอุ๋งอิ๋งอยู่ในนั้นสิเห็นเพียงแค่เสี้ยวเดียวของแบบสิเห็นแค่กกหูอุ๋งอิ๋งนี่นะคะ FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนก็เรียกได้ว่าพากันเข้ามาดันเข้ามาปั่นซอยคักแล้วเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะสำหรับเพลงคายอ้อนะคะก็มีนักแสดงนำสุดยอดนักแสดงนำก็คือน้องอุ๋งอิ๋งออมแอมออฟสุรพลนะคะร่วมเล่นใน MV นี้ด้วยก็ต้องมารอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็คือสิแบบอยากเบิ่งแล้วนะคะอดใจรออีกนิดเดียวเท่านั้นค่ะพี่น้องในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนได้เบิ่งแล้วก็แต่ว่าม่วนแล้วก็จุใจอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะแบบ หลายคนนี่ก็รอเนาะพี่น้องเนาะก็พากันรอนะคะแล้วเชื่อว่าหนังเรื่องนี้หลังจากที่ได้ฉายออกมานี่นะคะหลายคนสิว่าเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะพี่น้องว่าสมกับที่รอคอยมาอย่างแน่นอนแอดมินเชื่อว่าจั่งซั้นนะคะแอดมินก็บ่รู้ดอกค่ะพี่น้องว่าหนังสิเป็นลักษณะจั่งใดนะคะแต่ว่าจากที่ได้เบิ่งแค่ทีเซอร์ค่ะพี่น้องก็รู้เลยนะคะว่า ดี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 อย่างแน่นอนใช้คำว่าดีได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้ค่ะพี่น้องนะคะสิเป็นหนังที่เกี่ยวกับหมอร้องหมอลำเนาะพี่น้องเนาะก็สิว่าจั่งใดล่ะเป็นหนังที่เชื่อว่าหลายคนนี่ยังไม่เคยได้เห็นหนังในลักษณะแบบนี้นะคะยังไม่เคยได้เห็นอย่างแน่นอนสำหรับบอสโจยมนิลได้มีการรวบรวมเอาหมอร้องหมอลำหลายคณะด้วยกันค่ะพี่น้องนะคะศิลปินหลายท่านหลายคนนะคะจากหลากหลายคณะนะคะมาร่วมทำการแสดงในหนังเรื่องนี้รวบรวมเอาเหล่าบรรดายูทูบเบอร์จั่งซี้ค่ะพี่น้องนะคะโอ้ยหลายท่านหลายคนเนาะพี่น้องเนาะน่าเชื่อได้ว่าหนังเรื่องนี้นี่สิเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่นักแสดงนี่หลายอย่างแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะแล้วสำหรับ FC แฟนคลับของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะน่าเชื่อว่าคันใดมาเบิ่งแล้วนี่บ่มีคำว่าเสียใจนะคะแอดมินการันตีค่ะพี่น้องก็มารอเบิ่งกันนะคะว่าสิเป็นจั่งใดสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่แอดมินได้อ่านแล้วก็รู้สึกใจฟูหลังจากที่ข่าวลูกทุ่งเพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งคือนักแสดงนำสุดยอดของนักแสดงนำเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ